เรื่อง สมภารผี เพราะ คือผู้ทำหนังสือนี่ มัน มันไม่ได้เล่ากับใครอะ เป็นเวลาตั้งหลายสิบปี เพราะกลัวจะคนมันจะไม่เชื่อ คนนี้ พ่อเขาเป็นคนทำป่าไม้ มีสัมปทานป่าไม้ทางภาคเหนือ นี่มาเขาหนุ่มๆมัน ก็ออกทำงานแทนพ่อ พ่อกับคนชำนาญป่าคน ไปดูต้นไม้ในป่า คนตัวเขาชื่อทองทิว ตัวผู้นำทางชื่อก้าน ไปดูต้นไม้ที่ว่า โตตั้งสิบเอ็ดคำถึงสิบสี่สิบห้าคำแล้วก็ ก็โค่นเอาต้นงามๆนี่ไปดูไปดูเดินจนไปจน จนมันเพลินไป จน วันบ่ายก็แล้วจะกลับที่ก็กลับไม่ทัน แต่ในผู้ชำนาญทางก็บอกว่า เขา มีผู้เล่าว่า ตามทางเล็กนี้ ไปถึง เดินอีกราว ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็จะถึงหมู่บ้านเล็กๆพออาศัยนอนได้ ก็พากันเดินไปเลย จน หมดแสงตะวันแล้ว ไม่ถึงบ้านคนสักที นี่ว่าพอ มองไปมองมาก็เห็นวัดวัด มีเจดีย์หักอยู่ เจดีย์ เลยก็แวะเข้าไป ก็เห็นวัด สะอาดเรียบร้อย แสดงว่า ผู้ที่อยู่ที่วัดนั้นรักษาความสะอาดดีมาก เลยก็ ให้ขึ้นไปบน <coughs> บนดงศาลา ก็มีพระลงบันไดมาองค์ ถามว่า ท่านเจ้าอาวาสท่านสมภารอยู่ที่ไหน พระนั้นก็ชี้ไปทางบนศาลา ถ้าตัวเอง ลงมาก็ ไปไปส้วม ให้สองคนก็ขึ้นไป ขึ้นไปพอ มองไปในห้องก็เห็น พระท่านนั่งอยู่ นุ่งห่มเรียบร้อย แบบพระปฏิบัติธรรม เลยก็ก้มลงกราบ อาก็พูดทำให้ฟังดีฉันหมากด้วย ฉันหมากนะว่า พอหมดคำก็เดี๋ยวก็ฉันอีกฉันแล้วก็บ้วนลง ในกระโถนผักแต่นั่นแหละ ท่านแสดงว่าฉัน ฉันติดมาก นี่สองคนนั้นเกิดความเลื่อมใสในการก็ ลุกขึ้นกราบ ว่า หลวงพ่อมี ของดีพระดีอะไรบ้าง ขอไว้บูชา ท่านตอบว่าจะต้องเอาอะไรเองอ่ะต้องเอาอะไรดีอ่ะ ตะกรุดโทนในตัวมีอยู่ดอกดีอยู่แล้ว ไอ้ที่ไป <coughs> ไอ้เจ้าของตะกรุดก็ไม่เคยแสดงใครเห็นว่าตัวแขวนตะกรุดในการ ในทองทิวนี่ก็ไม่เคยรู้ว่า มีตะกรุดโทน ก็จริง ควักเข้ามาดูมีจริง ยิ่งเลื่อมใสใหญ่ ท่านนี้นายทองทิวก็ขอมั่ง นายไหนก็ มาพบหลวงพ่อแล้ว อยากขอ ของดีไว้บูชา อาจารย์บอกว่า ก็มีสมเด็จนางพญาอยู่ทั้งองค์ก็ดีอยู่แล้ว ตัวเองมัน คอยสร้อยคอใส่ในเสื้อยืดข้างใน มองไม่เห็นหรอกแต่อาจารย์รู้ได้ยังไง เกิดความเลื่อมเลื่อมใสใหญ่ พอบอกว่า ถึงมีแล้วก็อยากได้ไว้บูชาอีกเพราะเคารพต่อหลวงพ่อ ท่านบอก เดี๋ยวข้าไปในห้องก่อน ข้าวหายไปในห้อง จนเมื่อตอนที่ท่านตอนนั้นมันจะมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว เมื่อตอนที่ท่านนั่งอยู่นั้นสว่างดี พอท่านลุกเข้าไปในห้องเอ๊ะชักมองเขาไม่เคยเห็นเนอะ เขาชักเอะใจเห็นข้าไปนานไม่เห็นออกสิ พอประเดี๋ยวเห็นมีคนถือใต้สี่ห้าคน ห่างจากกุฏไปไม่มากเพราะเป็นทางผ่าน แล้วก็กระแอมขึ้น ทางพวกเรานั้นก็ถามว่ามาทำอะไรที่นี่แล้ว บอกมาหาหลวงพ่อ พวกนั้นก็เรียกว่าลงมาลงมา อย่าอยู่ที่นั่นลงมาเร็ว คนนี้ก็ไม่ยอมลงไป บอกขึ้นมาที่นี่ที่กัน อยู่ในกุฏิ อันนี้พอข้ามาใกล้ ไอ้คนที่ถือใต้ นายทองเทียวจำได้ว่าเคยเป็นลูกน้องของพ่อเขาก่อน ไอ้นนพอเห็นเงื้ออ้าวคุณหนูมาทำอะไรที่นี่มันจำได้ จับข้อมือดึงลงไปเลย ลงจากกุฏิ ทานคนนั้นก็จับมือในการ พา ไปห่างพอสมควรแล้วจึงได้พูด มันเรื่องอะไร จ๋าหลวงพ่อกราบหลวงพ่อ เพราะจะเอาของดีอยู่นี่ ทานอยู่ ทำมาเดี๋ยวค่อยพูดบ้านเขาอยู่ห่างจากนี่เราห้าเส้น ไปถึงบ้านก่อนค่อยค่อยพูดในวัง พอไปถึงบ้านก็ บอกไม่มีหรอกพระที่นั่นสี่สิบ กว่าปีมาแล้วร้าง หลวงพ่อที่อยู่ที่วัดนั้นที่ท่านสร้างนั่นแหละ ท่านมรณภาพที่นั่นแหละ แล้วท่านเป็นผู้ที่ เป็นผู้ปฏิบัติแต่ว่าเล่นทาง เรื่องร้างด้วย แล้วเท่าที่ทราบว่า เมื่อท่านมรณภาพไปแล้วมีผู้เห็น บางครั้งเคยได้ยินท่านสวดมนต์เสียงดัง บางทีก็เห็นท่านปัดกวาดวัด พวกนี้ผม ผมก็เห็นตาธรรมดาเห็นชัดนั่งพูดกัน นั่นแหละถูกแล้ว เป็นไปได้ ดองทิวนี่เป็นคนสมัยใหม่ไม่กล้าพูด นี่มัน สิ่งที่ในโลกนี้น่ะ นั่นมันพวกนั้นมาอยู่มิติหนึ่งแต่เมื่อ จะแสดงตนไม่ปรากฏ เขาต้องทำกายให้หยาบขึ้น ถ้าพวกนี้มาเป็นมนุษย์อยู่ ศีลก็เคยรักษา เลยมากก็สมาธิเคยทำนั่นแหละ มาตายไปแล้ว ก็เกิดเป็นภูมิเจ้าที่อยู่ที่นั่น เพราะความรักติดอยู่ใน <coughs> กุฏิวิหารหรือวัดที่ตนสร้างไว้นั่น เป็นอุปาทานที่จิตยึดอยู่ ในความปรารถนาจะอยู่ที่นั่น เพราะโทษที่จะต้องไปลงนรกมันไม่ถึงหรือยังไม่ถึง ฝ่ายกุศลยังช่วยอยู่เขาเลยเป็นภูมิเจ้าที่อยู่ที่ อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน แต่คนสมัยใหม่ แต่เดี๋ยวนี้นั้นรู้สึกว่า มีคน เชื่อถือในเรื่องด้านจิตนี้มากขึ้น ในเมืองไทยถึงอย่างไรเสียก็ เด็กรุ่นใหม่นี่ก็ ใฝ่ว่าเขามาหากันมากขึ้น เพราะว่าตัวเองมัน ยอมจำนนอย่างที่พวกฝรั่งมันจำนนมาแล้ว เรียนก็เรียนไปไม่รู้จะไปทำอะไร เงินก็มีไม่รู้จะไปใช้อะไร จึง ไม่มีอะไรปกไม่มีใครไม่มีอะไรรักษาใจ ก็เลยทำอะไร ตามความพอใจ มีใจเสรีภาพเต็มที่ ไว้หนวดไว้เคราไม่โกนตลอดถึงผมก็ไม่ตัดไม่อะไร เรียกว่าไม่ตัดไม่หวีนี่เดียวปล่อยตามสบายมันสบายดีไม่ยุ่ง กินอย่างง่ายๆนอนอย่างง่ายๆตั้งเป็น อาสมตั้งเป็นสถานที่ของพวก เละเทะเหล่านี้ ซึ่งเขาไปประชุมกันไปอยู่กันเพราะต่างกันก็ต่างมีเงิน เขาไปใช้ไปจ่ายกัน เนี่ยเรื่องของ ให้ดีๆก็ไม่ดีที่ชั่วก็ชั่ว มันเป็นเรื่องที่ยากมากเดี๋ยวนี้ ใคร ฝ่ายคนชั่วก็พอยังชั่ว แต่ฝ่ายพระที่ชั่วนี่แก้ยากเพราะมันไม่มีใครไปเตือนได้ คนไม่กล้าเตือนพระ พระเตือนพระกันเองก็ไม่ได้ โต้แย้งขัดโต้เถียงขัดแย้งกัน เนี่ยถึงมันยุ่ง คนเตือนคนต้องเตือนได้ พระเตือนคนเตือนได้ แต่คนเตือนพระไม่ได้พระเตือนพระก็ไม่ได้ เพราะทิฏฐิมานะ มันแรง รู้แล้วเก่งแล้วเนี่ย ถึงทำให้ หย่อนยานในธรรมวินัย โดยเฉพาะในวินัยในศีลหย่อนยานมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเขา เราก็รักษาแต่ตัวเรากันแหละ ทุกรูปทุกองค์นั่นแหละ รักษาแต่ตัวกันไป ในสำนักเรา ถึงอย่างไรถ้าคิดจะทำความชั่วรู้แก่อำนาจจิตใจไปแล้ว ให้มันตายจะดีกว่า ดีกว่าจะไปทำความชั่วขึ้น ยอมตาย มันไม่ตกนรกหรอก แต่ถ้าทำความชั่วแล้วคิดจะแก้ตัวทำกับความดีนั้น ไม่ได้มันยาก ทำความชั่วมัน <coughs> มันเป็นแผลเป็นมันเน่ามันเฟะมันมีกลิ่น รักษาหายแล้วก็ยังมีแผลเป็นอยู่ แล้ว ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนั้นถ้าเกิดพลาดพลั้ง จิตรู้แก่อำนาจจิตใจไปในความในราคะ ในโทสะ เมื่อไหร่ ลองมานั่งเถอะเจ็ดวันนี่จะคืนฟื้นมาได้นะไม่ได้ ใช้เวลาตั้งเดือน จนเบื่อหน่ายมัน มันตกมันเสื่อมไปหมดก็อะไร เนี่ย อะไรก็ไม่สำคัญเท่าสตินั่นแหละ ที่เขาสอนสอนทางวิปัสสนานั้นเขาก็ไม่ผิดหรอก ที่ว่าสั่งให้มีสติอยู่แต่มันง่ายเกินไปตรงว่า นิพพานลืมลืมตาอยู่นี่มันก็ยากลำบากอยู่ เรื่องเขาแค่ไม่เอาอะไรคิด ให้ทำจิตใจว่า ไม่รับอะไร ถึงทำงานอะไรอยู่ก็ทำงานอันนั้นให้ดีที่สุด เขาสอน ให้เรียบร้อยที่สุดให้ดีที่สุดนั่นแหละคือปฏิบัติธรรม ไอ้อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ผิดที่เราปฏิบัติธรรมคือทำในธรรมชาติการเราทำงานก็คือทำธรรมชาติ ทำไมมันก็ถูกแต่ความสำเร็จมันจะอยู่ตรงนี้ นี่มันเป็นการรู้จักใช้สติเท่านั้นเอง ขั้นตอน แต่ว่ามันก็เกิดความเรียบร้อยขึ้นนั่นแหละ ต้องสำเร็จด้วยหลักสมาธิขั้นสูง การที่จะกำจัด กิเลสออกไปจากจิตได้ มันต้องมีญาณ ต้องมีสมาธิสูง เพราะสิ่งที่ละเอียดของกิเลสมันไม่ได้อยู่ตื้น มันอยู่ลึก เคยพบ ว่ามันติดอะไรอยู่บ้าง เมื่อ ตรวจตามอื่นเรียบร้อยแล้ว ที่เห็นเทียนใจขึ้นแล้ว เทียนใจเริ่มดับแล้ว มันยังมาเลยตอนถอยออก มันร้องเพลงขึ้นมาเอง เพลงที่เคยชอบร้องนั่นแหละ เพลงดนตรี รู้อ๋อ เมื่อก่อนนั้น เราไม่รู้หรอกว่าเราละเสียงได้เมื่อไหร่ ละรูปรสกลิ่นเสียง แต่ไอ้รูปเรารู้ว่าละได้รู้ กลิ่นรู้ รสรู้ แต่เสียงไม่รู้ โผฏฐัพพะนั้นรู้ แต่เสียงไม่รู้ นั่นมันถึง สอบไล่เรา ให้ทันที พอมันขึ้นมาอย่างนั้น ไม่ทันจบก็ร้องก็ได้ครึ่งครึ่ง ก็ ไอ้นี่เองมึงยังอยู่อีกหรือ เท่านั้น มันก็ลงวูบดับไปเลย ดับแล้วก็ก็ไม่มา มันตัดขาด เพราะเพราะเพลงนี้ นิสัยเดิมในชาตินี้ ก็รักมากที่สุด ตั้งแต่เด็กแต่เล็กมา ได้ฝึกหัดร้องเพลงกับเขา โอสากลางค่ำกลางคืน หาน้ำมันหา อะไรไป อ่าก็ไปเขาจุดตะเกียง สอนเพลงสอนดนตรี อุตส่าห์พยายาม เรียกว่า มันอยู่ลึกที่หัวใจ เพราะ เมื่อเป็นคฤหัสถ์อยู่ เคยโกรธอย่างจัด แต่เมื่อเอาซอมาสีแล้ว ความโกรธมันลดไปลดไปจนหาย ขนาดที่ว่าเกือบต้องลงไม้ลงมือแล้วที่โกรธ แต่ว่า มันก็ดับได้ มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะแต่ว่านั่นมันช่วยทางโลกี ไม่ใช่ ทางโลกุตระโลกุตระนั้นว่าไม่เอาเลย เราให้รู้ว่าเราติดอะไร นี่สำคัญการที่เราจะเอามันออกได้ กามคุณ รู้ว่ามันติดอะไร พอเพียงเราสิ่งนั้นแล้วออก ถ้ารู้จักละ ถ้ารู้จักว่ามันชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ชอบอะไร ก่อนที่จะบริโภค เพราะปัจจัยสี่เราต้องบริโภค ก่อนจะบริโภค เราก็ ต้องละมันเสียก่อน ให้มันดับ ถ้ามันไม่ดับก็อย่าบริโภคมัน นั่นแหละเป็นหลักที่แน่นอนที่สุด มันจะไปเกลียดชังมันจะเกลียดชังมัน อ่าเป็นวิภวตัณหา ไม่ชอบมัน ชอบมันเป็นกามตัณหา ไม่ชอบเป็นวิภวตัณหา แล้วก็จะบิดรหนามาเป็นภวตัณหา นี่อย่างมันอยู่นี่ อย่าลืมตัณหา ในการปฏิบัติ และต้องนึกถึงอริยสัจสี่เป็นหลักของการปฏิบัติ อย่าทิ้ง อริยสัจสี่เป็นอันขาด การจะหมดกิเลสได้ เพราะ ตัดตัณหาได้วัฏฏะก็หมดสิ้นก็